งำ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้แล้วก็ Epic Game มีแจกอยู่นะ งำ
It's only right and proper that we add that Star Cruiser to the other wrecks on this planet.
<laughs> ได้เวลา แล้วสินะ
Commence the attack.
ว่าไงเรา Stormtrooper มือใหม่ทั้งหลาย รวมถึงผมก็ด้วย ลุยเลยทุกคนเพื่อปฐมภาคีของเรา กำจัดพวกกบฏให้สิ้นซากเจ้าพวกกบฏน่าเกลียด มันจะต้องถูกกำจัดให้หมด ข้างหน้านี้เราเหมือนกับยิงกันดุเดือดน่าดูเลยนะเนี่ย ลากมาถึงแล้วปาระเบิดเข้าไปเลย ไหน ได้ไหม ยิงเลย อ่าฮะ ตัวรับหนึ่งตัว ไว้ คุณครับ เอากลางโลหนีซะงั้น นี่ต้องช็อตกันเอ้ย นี่ ตัวแรกของวัน เฮ้ย พวกนาย เอาปิดประตูหนีซะงั้น โอ้ย จะตาย หลบหลังกระป๋องก่อน โอ้ย โอ้ย ทำไมมันวุ่นวายกันอย่างนี้วะเนี่ย นี่มันเกมอะไรกัน เฮ้ย เอาเพื่อนเราล้มไปแล้ว จะเอาปาระเบิดติดประตูอีก เฮ้ย คุณมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้วิ่งเข้ามากลางดงเหรอช่างกล้าหาญเฮ้ยสวัสดีครับ officer เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เจ้าพวกกบฏน่าเกลียด มันจะได้เวลาของสีแดงแรง3เท่าแล้วสินะ แวบ ไหน นี่ เปลี่ยนคลาสมาแล้ว สีแดงต้องแรงขึ้น3เท่า อุ้ย ระเบิดอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ยลงปาขึ้นไปเฮ้ยมันปากันมาด้วยไป โอ้ ระเบิดมันเยอะจังเลยอ่ะ ไม่เครื่องบินมันกำกับเรื่องไงวะเนี่ย พวกนายมีปัญหาพวกกบฏเกินใจใช่หรือไม่ อุ้ย เฮ้ยมีคน อย่าคิดจะแลกกับ Stormtrooper สีแดง ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เฮ้ยมีคนอยู่บนนั้น สีแดงแรงสองเท่าจริงๆด้วย นี่ซอยถี่เลยเนี่ย เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีข้างๆมา2คนด้วยกัน แล้วพวกเขาก็ได้ตายกันหมดแล้ว เฮ้ยเห็นคนนะ ว่าไงพ่อหนุ่ม แต่ทำไมมาวาร์ปอย่างนี้เนี่ย โอ้ เขาอาจจะเป็นผู้ใช้ Force ก็ได้อะ ว่าแต่มันมี Force warp ด้วยเหรอ เย้ยพี่ถึก โอ้พี่ถึกยังถึกเลย พี่ถึก มาคุยกันหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่คุยก็ได้ขอคุยกันด้วยระเบิดแล้วกันเอาล่ะโดดลง อุ้ยมีคนลงมาตามอย่านะเจ้าพวกบ้าอย่าจะตายเลือดเร็วหกเออ หน้านี่ชนกำแพงเลยอ่ะ ท่าทางจะต้องกลับไปหาชุดสีขาวแล้วสินะ มันโดดไม่ค่อยขึ้นเลยฮะตรงนี้ ไหนตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้น นะพวกกบฏเต็มเลยนะเนี่ยมีตัวบินด้วย แอซิดทั้งนั้นเลยเฮ้ยสวัสดีครับ ว่าไง บินไปไหน ชนกำแพงไปซะเฮ้ย โอ้ยได้บล็อกจากใครก็ไม่รู้ โอ้เขาเปิดโล่ยิงกับเราด้วย โอ้ยโอ้ย มีทุกมุมเลย ที่ว่าเปลี่ยนคลาสอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ปิดดีก็เกิดกับเพื่อนดีกว่า มาแล้ว
Your orders are to capture the command posts.
เพื่อน นะโอ้ย เราถูกโจมตี ดีนะมีโล่
That dirty scavenger Ray just joined with the enemy.
ไงขบวนนั่นก็มี โอ้ย อย่านะ แถวนี้อันตรายชะมัดเลย ตรงนั้นมีสไนอ่ะ ไม่ออกมาเฮ้ย นี่ไงเต็มมือไว้ไอ้ไอ้ ไง น่ากลัวจังเลยแถวนี้เนี่ย ไอ้ว่าผมเห็นเขาแล้ว โอ้ย รอรีเลือดก่อน ไง ไหน กลางโลกมีใครเข้ามาไหม แกคิดจะวิ่งฝ่ากระสุนเข้ามาเอาปืนร้อน ก็ดีที่มีคนเก็บไว้เอ้ย ใครโรเล่นนี่ เฮ้ย โรเล่น ตัวอยู่ข้างหน้านั่นน่ะบริการมาเลยโอ้ย อุ้ย เฮ้ย อย่าไปกลัวมันสหายก็ไปฟันมาเลย มันจะเข้าไปคุ้มกันท่านเอง มันใครโรเล่นของเรา เป็นเกียรติมากที่ได้เห็นตัวเป็นๆ โอ้ การปัดกระสุนเขาไม่มีอะไรจะคาดต่อต้านเขาได้ การดึงนี่มันอะไรกัน กระทืบโอ้โห ช่างโหดร้ายเหลือเกิน โอ้ขบวนนั้นเต็มเลยเนี่ย นี่ ทำไม ทำไมยิงไม่โดนเลยฮะ <laughs> เอ๊ะเห็นหลังใครไวๆ เฮ้ว่าไงครับ โอ้ เฮ้ย อย่านะมีเกราะด้วย ว่าจะสู้เหรอว่าจะ โอ้เขาสู้อ่ะแล้วเขาก็ชนะเราด้วย เฮ้อ เอาเป็นตัว สีแดงเหมือนเดิมแล้วกันเอาละ ว่าไงเพื่อน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ให้ฉันช่วยนายเถอะนะ กดดูเฮ้ยสวัสดีครับ ว่าไงเอ่ย หน้าตาเหมือนเดิมเลยเราอ่ะ ตรงนี้ดูมีศัตรูเยอะ โอ้ว่าไงพี่ถึก พี่ถึก พี่ถึก ไม่ตายสักทีแล้วพี่ถึก พี่ถึกเอ้ยโอเคตายแล้วนี่ เห็นเฮ้ยสวัสดีแอสเซล ว่าไงเปิดประตูขึ้นมาเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเฮ้ย โอ้เจอแอสเซลอีกคนนึง โอ้โดนระเบิดตายไปเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เยอะ นะจะเห็นนะว่านายจะไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเห็นทุกการเคลื่อนไหวเลยนะ โอ้ว่าไงเพื่อนนายไม่ยอมเก็บขาโอ้ทีโอ้ยเดี๋ยวไอ้เฮ้ยไอ้พวกเขาข้างหลัง บ้า นี่เกือบตายแล้วเนี่ยไอ้ พวกกบฏบ้า โอ้ ข้างหน้านี่เยอะเลยอ่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็นกิโลกรัม เฮ้ย เพื่อนนายจะลงบันไดเหรอ เฮ้ย โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะพวกคนเยอะเนี่ยเฮ้ย เขาปาระเบิดไปไหนไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ที่จะยิงแลกกันเหรอฮะ นี่จะมีเลือดตั้ง300เลยนะโอ้ยโอ้ย นี่ ข้างหลังนี้โอ้มีอีกหลายคนด้วยกันเอาระเบิดไปเลย จะเห็นนะ เฮ้ยระเบิดมันสปอร์ตได้นะเว้ยโอ้ยอันนี้ตู้ไม่ได้แน่เอ้ย ต่อให้เก่งแค่ไหนก็แพ้คนใช้ดาบเลยเนี่ย ก็ทำพระมาโอ้ ก็ทำพระมา ว้าว โอ้ยชุดนี่สีช่าง สะท้อนแสงแสบตาเหลือเกิน อ่า แถวนี้มันก็สงบดีแล้วเนี่ย ว่าไงเอ้ยเพื่อนนายยิงอะไรเหรอ โอ้เฮ้ยนี่มัน BBA ไอ้ลูกบอลวิ่งได้ โอ้ย โอ้เฮ้ยอีนี่อีกแล้ว อย่าเพิ่งไอ้ ยังไม่ทันได้เล่นอะไรกับเขาเลย กลับมาเป็นตัวแดงเหมือนเดิม เฮ้ยทำไมทีเล่นพวกฮีโร่นี่ไม่เคยเจออะไรดีๆเลยเนี่ยเจอแต่เรื่องซวยๆนั่นเลย เฮ้ย โอ้ยอย่าเฮ้ย ทำไมมันไม่ตายเลือดมันเหลือแค่8เองอ่ะโอ้ยแร่หมดแล้วเนี่ย ต้องกลับมา Stormtrooper ธรรมดาอีกแล้ว ทำอะไรกัน เฮ้ย หงุดหงิด อยากฆ่าเฮ้ยแกไอ้หนุ่มปืนพกว่าจะสู้นะ เฮ้ยฉันยิงแกก่อนนะเว้ยนี่ อุตส่าห์ต่อให้นะเนี่ย ต่อให้ตรงไหนวะเฮ้ยอุ้ยตกใจ เลยแล้วอยู่นานจังเลยเนี่ยเฮ้ยว่าไงพวกเฮ้ย เกือบตาย2รอบแล้วเนี่ยเฮ้ย อยู่ก่อน เฮ้ยดีนะที่พกยามา เฮ้ยโอ้ฟันกันเลือดสาด มันไม่มีเลือดดิ อ่า ช่องนี้ อุ้ยโอ้เพื่อนว่าไงขอโทษด้วยนะที่ต้องฆ่านาย ถ้านายรีเลือดมันก็นายก็จะมาฆ่าเราต่อ นี่เนินนี่มัน น่าจะปาระเบิดขึ้นไป แบบนี้เสียเปรียบดิ มันอยู่ไฮกราวโอ้ย มันอยู่ที่สูงกว่าเราต้องแพ้มันแน่เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับเอาจะกลิ้งไปไหนเฮ้ยหลบไม่ได้หรอ ไอ้พวกนี้มาตั้งป้อมอะไรกันอยู่กันเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยฮะ โอ้โหมีการยิงระเบิดเกิดขึ้น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะเข้าไปไหนไม่ให้หนีเอาหนีไปแล้วอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันไอ้คนทรยศนี่ไอ้คนทรยศ ว้าย มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวสีแดงอีกแล้ว นะศึกครั้งนี้ทำไมเราดูเสียเปรียบจังเลยนะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้า
Securing Command Post Besh.
ไปไหนแล้วที่ปาระเบิดดัก นี่พี่ถึก เรียบร้อย เฮ้ย เราต้องคุมสามฐานให้ได้สิถึงแม้ มันจะยากก็เถอะ เอาละโดดลงแวบ สแกน
Got an ally on site. Identity is classified.
ว่าไง กลับมาตรงนี้กี่ครั้ง ตรงนี้นี่มันจุดหากินแต่ตอนนี้ยิงไม่โดน โอ้ย เอ๊ะทำอะไรฉันเห็นจะหนีไปไหนไม่จะหลบไปเหรอ นี่ก็ต้มจังเลย นี่ก็แอบจังเลย นี่ โอ้โอ้โอ้หลายคนด้วยกันหลายคนด้วยกัน ไอ้นี่จะวิ่งมาทำอะไรฮะ แล้วนั่นอยู่ไกลไม่อยากยิง เอ้ยจะมาทำอะไร ไม่มาเยอะหน่อยยังไง พัฒนาโอ้เวล20แล้วอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ยตบตบตบไม่โดนเลยสักครั้งต้องซ้ำด้วยการยิงเฮ้ยตอนนี้ริมพันไปหมดแล้วปาระเบิดเข้าไปกลางดงนี้โหดงนี้มีหลายคนด้วยกันโอ้ยข้างหลังก็มีอีกที่มันอะไรกันมันเนี่ยไอ้ เจเนเรตคนกันไวเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะเล่น ตัวพิเศษได้แต่ไม่เอาอะเอาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวสีแดงเนี่ยแหละเล่นตัวพิเศษแล้วดวงซวย อ่า โอ้โอ้เขาจะไปไหนอ่ะโอ้เขาหลบได้ด้วยไม่ได้หลบดีเรายิงไม่โดนเลยเฮ้ยนั่นนี้ก็ยังยิงไม่โดนเหมือนเดิมเฮ้ย ต้องจะแพ้ทหารราบแล้วเนี่ยเฮ้ย เครื่องระเบิดโอ้โหพี่ถึกมาอีกคนนึง ตอนนี้ต้องใช้วิธีการอ้อมเว้ยเจ้าบ้าอย่านะเฮ้ยปาระเบิดติดอีกอ้าว
Counterattack.
โดนระเบิดนี่เองเหมือนจะเป็นระเบิดเขาแต่รู้สึกเหมือนระเบิดตัวเองมากกว่า ใครดีนายเหมือนเดิมแล้วกัน จุดเรากำลังจะหมดเรากำลังจะแพ้ไม่แพ้หรอกแต่ถ้าจบจุดนี้ไปมันก็จะบุกจานเราและพวกเราก็จะมีอันเป็นไป ไอ้ลูกบอลวิ่งได้อีกแล้ว เราจะแพ้ไม่ได้ เราจะ แพ้พวกกบฏน่ารังเกียจพวกนี้ไม่ได้ เราจะต้องจัดการพวกมัน เพื่อ อนาคตที่ดีกว่า อีกไม่นานเกินรอคอย เราจะทำตามสัญญาของเวลาอีกไม่นานแต่ขอละกระเทิบอีลูกบอลวิ่งได้นี่ก่อนเฮ้ยจะมีได้ไหนฮะเอา ยังหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยย้ายหาตัวเจอนะ เฮ้ย กลับมาดูอีกรอบเอาเป็นเพื่อนตายหมายความว่าไงกัน อาจจะแค่เป็นลมก็ได้เพราะเจ้า Stormtrooper อาจจะร้อน เฮ้โอ้ไฟสีฟ้าๆดูไม่ค่อยดีเลยเฮ้ยไอ้ลูกบอล มันอยู่นั่นเฮ้ยมันเห็นเราแล้วหลบก่อน ปาระเบิดแตกเฮ้ยไอ้นั่นใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช็อตทำไมเฮ้ยตบตบตบฟาดด้วยปืนนี่แหละ คงจะ ตัวธรรมดาแต่แหละ <laughs> คิดไม่ออกจะเป็นตัวอะไร ต้องจัดการพวกมันก่อนที่พวกมันจะ ขึ้นยานแล้วมันจะได้เวลาเพิ่ม โอ้ย ลำบากแท้ เป็น Stormtrooper มันลำบากแท้เลย
Those transports have begun boarding enemy troops.
เฮ้ย
We must stop them.
ไม่มีคนเลยเหรอ ไม่มีคนเหรอ อ้าวก็ไม่ได้ขึ้นลำนี้ขึ้นลำโน้นกันหมด เฮ้ย
We have been joined by Kylo Ren.
แย่ใช่ไหม เฮ้ย เยอะ กันจริงๆ
They have almost finished boarding those transports.
เลยไปเกณฑ์คนมาจากไหนเนี่ยฮะ โอ้ยทางตัน มีแต่ทางตัน มีแต่เหล็ก นี่โอ้ยไฟ โอ้ยว่าไงตอนไหน จะเข้าไปยิงมันยังไงเนี่ยฮะ ถือลูกซองแล้วนะคุยอย่างระเบิดไปแล้ว ยิงเข้าไปโอ้โหโดนระเบิดเต็มๆเป็นภาพที่สวยงาม
The Resistance forces have finished boarding and will attack our ship next.
แต่ไอ้นี่ ไม่ค่อยสวยเท่า ไหร่เลยนะ
We must move to set up our defenses before they get there.
เฮ้ย เอาอาจจะอ้าวมันขึ้นยานสำเร็จแล้วอ่ะ
The Resistance is preparing a boarding action.
โอ้ ไม่นะ มันไปหา
A bold strike, but it will be their undoing.
Star Destroyer ของ เราแล้ว ความซวยมาเยือนแล้ว มันขึ้นยานเราแล้ว มันขึ้นยานเราแล้วอ่ะเราต้องคุ้มกันยาน คุ้มกัน ดูจากสภาพน่าจะกันไม่ได้นาน แต่ตอนนี้เนี่ย ได้ไคโลเลนมาแล้ว ไอ้เงี้ยว ดาบสีมือโอ้ย BBX BBX สตาร์ฟทั้งเลทั้ง BBX เอา BBX ก่อนนี่แหละนี่เลนี่คุกเข่าไปแล้วโอ้โหโดนทั้งแฟลตทั้งโฟแบ็กโฟแบ็กเทิร์นโอ้ยหลบปืนพก เก่งเหรอ BBX เฮ้ยเป็นหุ่นยนต์เราจะสู้กับ lightsaber ได้หรือไงอ้าว โอเคมันสู้ได้ ทำไมดาบมันสู้หุ่นไม่ได้เนี่ย เฮ้ยกลับมาตัวถนัดของเรา ไม่สามารถเกิดที่ไหนได้เลยนอกจาก default เฮ้ย
With a Knight of Ren fighting with us, we will surely be victorious.
เฮ้ย ว่าไงทาง ใครโรงเรียนเมื่อกี้ทางเพิ่งโดนหุ่นตบไปไม่ใช่เหรอ ไม่เรานั่นแหละโดนตบเฮ้ย โอ้ โอ้ยิงโอ้โอ้โอ้ยระเบิด โอ้โอ้มาถึงนี่เลือดเหลือครึ่งหลอดเลยทีเดียว จะโหดร้ายเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอคนทรยศอีกแล้วโอ้โหคนมันเยอะมากอย่ามานะอย่ามานะเราจะตายแล้วเราก็ตายไปแล้วอ้าวโอ้วิ่งฝ่าระเบิดเป็นพระเอกหนังแอคชั่นเลยอ่ะ ใช่สิก็เรามันตัวร้ายนี่นะ โอ้ย เรามันแค่ตัวร้ายตัวหนึ่งเป็นตัวประกอบด้วย เฮ้ย รู้สึกแค้น ถือโลนช้าเหลือเกิน
We are about to lose Core Oryx.
โอ้จุด A เรากำลังจะระเบิดแล้วเนี่ย กว่าจะวิ่งไปถึงจุด A น่าจะพินาศก่อนแน่เลยเอาระเบิดไปฝากเขาโตโร่แล้วกัน โอ้เพื่อนเราตาย ไม่น่าจะบวกได้แล้วล่ะเราควรจะถอยโอ้โหได้เวลาเพิ่มเป็น7 นาที
The Resistance is taken Core Besh.
เฮ้ ยโอกาสชนะเราแทบจะไม่มีแล้วอ่ะ ย่า กำลัง
All units fall back to defend the hyperdrive generator.
โฟแบ็กอยู่
If just one of those shield control points fall, the generator will be exposed.
กำลัง โฟแบ็กอยู่นะ ใจเย็น สิเกม
It must not happen.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยก็กลับอยู่นี่ไง โอ้ยล็อกแมปกันเร็วเหลือเกิน ก็รู้ๆอยู่ว่ามันไกล เฮ้ย เรามีจุด A กับจุด B เราจะกันไหวเหรอ ฝ่ายมันคนเยอะกว่าแถมโหดกว่าเราด้วย โอ้มันมากันเร็วด้วยเนี่ย ป้อมปืนนี่ถึงกับระเบิดโอ้ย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 ลงดีกว่า เอาระเบิดคืนไป โอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้พวกบ้ากลับไปเลยนะ ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกเข้ามาได้หรอก ด้วย
New ally on site. The Resistance should be afraid.
วิถีแห่ง First Order โอ้โหทางนี้ก็มาดูได้เลยสงสัยต้องลงข้างล่างแล้วนะ โอ้ย โอ้โหตัว ไม่ธรรมดานั้นเอ้ยอย่านะอย่า ลูกซองโอ้โห ต้อง ตัวถนัดเราแล้ว รอเกิดโอ้ in battle ผมบอกเฮ้ยนี่ไงเอาไม่เกิดทั้งนั้น เพื่อนตายแล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันยึดกันเร็วจัดเลยเนี่ยนี่ยิงเข้าไป เออเรายิงไกลด้วยดี แต่ก็ดีเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยอยู่คนตรงนั้นนะโอ้โหทำไมมันแรงกันจังเฮ้ยโอ้โห ตรงนี้เอาระเบิดไปเลยแล้วกันโอ้โหถ้าทางจะเยอะลงล่างเลยดีกว่าเฮ้ย หนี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  โอ้ระเบิดอะไรกัน ตรงนี้ต้องวิ่งต้องวิ่ง โอ้ยทำอะไรตรงนั้นอ่ะยิงทิ้งไปเลย เฮ้ย เรากำลังจะแพ้เราต้อง ทำให้ดีที่สุดถึงแม้เราจะแพ้เอาระเบิดขึ้นไป มา เฮ้ย ตรงนั้นยิงไกลเข้าไป เจ็บไปทำอะไรน่ะ ตรงนั้นเหรอเฮ้ย มันดักหน้าถูกจุดเกิดแล้ว เฮ้ย ว่าไงเพื่อนเฮ้ยนายอีกคนนึงจะวิ่งอยู่ไหนโอ้ยโอ้ย ว่าไงเฮ้ยวี่โอ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยยิงไม่โดนนะสิโอ้โอ้ยมันเยอะ มันเยอะเฮ้ยมีคนโดนระเบิดด้วยเว้ย นี่ เอ๊ะใครตรงนั้นน่ะ แล้วใครตอนไหนเฮ้ย โอ้ยโดนไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย นี่ลงมาทำไมฮะ เฮ้ย โหลดปืน โอ้โหจำนวนนี่มันเยอะมากโอ้ยโดนยิง เอาปาระเบิดทำไมเนี่ยอะไรจะบินไปไหนเนี่ยฮะ จะบินไปไหน เฮ้ย คนเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนอะไรยิงเนี่ยหลบก่อนหลบหลบเฮ้ยว่าไงครับว่าไงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตายยากจังเลย เฮ้ยเฮ้ยข้างบนนั้นน่ะทำอะไรอยู่ไอ้นี่ใครไม่รู้แล้วตอนนี้สับสนไปหมดแล้วสับสนกับชีวิตไปหมดเลยโอ้โห โอ้ โอ้ยเราโดนล้อมไปหมดแล้ว ยานเรากำลังจะพัง เราควรจะสละเรือ หรือเราควรจะสู้ต่อ บอกเลยว่าสู้ต่อสักนิด เฮ้ยมีเพื่อนเรากลางโลกเว้ยว้าวเท่สุดๆไปเลยแต่ มันกันได้อีกไม่นานแล้วนะไอ้พวกนี้มัน เยอะกันเหลือเกิน โอ้ยไม่นะ เอ้ย ไหวไหมล่ะเนี่ย เฮ้ย นี่ ยิงไม่โดนด้วย มัน โอ้ นี่เอาคืนไป นี่ เห็นตั้งเยอะนะแต่ไม่สามารถฆ่าได้โอ้ยตั้งสิ้นหลอด โอ้โอ้โหชอบไฟฟ้า โอ้ โอ้โหชอบเป็นปิกาจูเลย นี่ ไอ้ตรงนี้มีเยอะ เห็นเยอะเลยอ่ะยิงเข้าไป นี่ฟ้าระเบิดทิ้งให้ด้วยโอ้ยใครลงดิน เฮ้ย BBA โดนวิ่งชนเลยเนาะ เหมือนแถวนี้จะมีไฮกราวเยอะ เล่นเป็นเจ็ตทูเปอร์ดีกว่า นี่บินขึ้นมา อยู่ไฮกราวดีกว่า แบบที่ท่านโอบิวันเคยสอนไว้ นี่เอาระเบิดไป
The hyperdrive generator is taking critical damage.
นี่ ยับ ได้ตัวหนึ่ง อยู่ นี่ มันกำลังจะจบ เปล่า
Enemy forces have succeeded in destroying the generator.
แท่นระเบิดไป แล้ว เราแพ้แล้ว
The ship has been lost.
นี่อีพวก วีนเอ้ย
All units to the escape pods.
นี
What a dark day.
่ แพ้อย่างราบคาบ
We are clearly lacking when it comes to boarding tactics and defense, and today we paid a high price for it.
ยาน นี่ระเบิดเป็นตัวโปคัน นี่มันเหล็กหรือเศษฝุ่น แล้วเนี่ย
I will review our training protocols and make any adjustments necessary.
เฮ้ อ โอ้ อย่างน้อยก็ได้ขึ้น อยู่ที่2เฮ้ย เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ